พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ นิพพานังปรมังสุขัง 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 สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมนับแต่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานร่วงแล้วจนถึงปีนี้ เป็นปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระวัสสา นับตั้งแต่มหาพุทธปรินิพพานตรงกับปีมหาพุทธชยันตี สองพันหกร้อย พระวัสสา ขอเวไนยสัตว์ทั้งหลายพึงกำหนดนับรับรู้ไว้ด้วยประการฉนี้
รายการนี้เป็นรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ดำเนินรายการโดยนามรูปสิริพรวงชัยหรือในช่างแมวนะคะ ค่ะในช่างก็มาพบท่านผู้ฟังอีกตามเคยนะคะ ก่อนอื่นในช่างก็ต้องขออนุโมทนาท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเลยนะคะที่กำลังรับฟังรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้นะคะ วันนี้ในช่างก็ได้นิมนต์ พันเตสองรูปนะคะมาร่วมรายการ นะคะคือท่านพันเตญาณพลโพธิและท่านพันเตทิตะธนโพธินะคะ กราบนมัสการค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะก็เราก็ค้างไว้หน่อยหนึ่งว่าเรื่องจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะเราไม่ได้ ก้าวหน้าไปไหนนะคะ วันนี้ท่านพันเตก็จะ มากล่าว มาสนทนาให้ฟังว่า จิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของพุทธองค์ทรงแยกแยะยังไงนะคะท่านผู้ฟังติดตามนะคะท่านที่ จำไม่ได้นะคะก็จะมา จด นะคะหรือว่ามาจำนะคะ นิมนต์ค่ะท่านท่านพันเต
เจริญพรโยมในช่างแมวแล้วก็ญาติโยมผู้ฟังอยู่ทางบ้าน วันนี้เราก็จะได้มาเข้าใจเรื่องของ พุทธวจนะเรื่องคำสอนพระองค์ว่าสอนเรื่อง จิตว่ายังไงบ้าง ทำไมต้องรู้เรื่องจิต เพราะว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาได้ก็เพราะจิตนั่นเอง และที่ใช้ดำเนินชีวิตทั้งวันเนี่ยมันก็จิตทั้งนั้นเลยที่เราเรียกว่า ย้ำเสมอว่าก็คือความคิดความรู้สึก ต่างๆเนี่ยก็คือจิตนั่นเองถ้าเราไม่รู้เรื่องจิตเนี่ยก็คือเราไม่รู้จักตัวเองนั่นเอง พระองค์มาสอนก็คือสอนเรื่องจิต ซึ่งอยู่ในพระอภิธรรมปิฎกนั่นเอง ก็สอนเรื่องเหตุที่มาที่ไป ทำไมคนมันถึงแตกต่างกัน เกิดมาเป็นคนเหมือนกันพี่น้องเนี่ยเกิดมาท้องเดียวกันแท้ๆเลยเอ๊ะทำไมมันแตกต่างกัน เหตุก็มาจากจิตนั่นเอง จิตจากอะไรจิตจากอดีตที่สร้างบุญสร้างกรรมมาต่างกัน เนี่ยจะบอกเหตุว่า แม้แต่คู่แฝดที่ว่าเหมือนกันจริงๆไม่เหมือนกันหรอกรายละเอียดที่ต่างกันแม้แต่ชะตากรรมในตอนจบก็ไม่เหมือนกัน คนเหมือนกันทำไม พี่น้องเหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันเลยนิสัยแล้วก็ความคิดสติปัญญาเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมบางคนพี่น้องกันเนี่ยอีกคนพี่เรียนเก่งคนน้องเรียนไม่เก่งคนน้องเกเร เนี่ยเพราะอะไรเรื่องของจิตนั่นเอง จิตในอดีตนั่นแหละ ที่สะสมมา เนี่ยพระองค์จะสอนเรื่องจิตว่าอดีตเป็นยังไงปัจจุบันจึงมาเป็นอย่างนี้ก็คือสอนเรื่องเหตุเหตุจากอดีตเป็นไงผลก็คือปัจจุบันเห็นไหม ถ้าเราเราต้องรู้เรื่องจิตเราถึงจะตอบคำถามได้ว่าทำไม เรามันแย่จังเลยชีวิตช่วงนี้ เอ๊ะเราก็ขยันเราก็ตั้งอกตั้งใจทำงานทำไมไม่มีใครเห็นความดีเจ้านายไม่เห็นให้ขั้นให้ซีให้เงินเดือนขึ้นเลย เนี่ยเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้เหตุจริงๆว่ามันมาจากอดีต อดีตที่ทำกันมาเขาก็ส่งผลมา ผลในปัจจุบันมันคือ จากอดีตเหตุนั่นเอง ถ้าเราทำไม่ทำมาเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ถึงจะไปอ้อนวอนถึงจะไปสะเดาะเคราะห์อะไรมันได้ไม่ได้ ก็คือเราต้องเข้าใจว่าจริงๆมันมาจากอดีต แล้วเรามาใช้ผลของอดีตนั่นเองตอนนี้เรากำลังทำผลในปัจจุบันเนี่ยเพื่อไปข้างหน้ามันก็จะต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆที่สิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมีผลทั้งนั้นมีผลไปข้างหน้านั่นเองเราต้องรู้รู้ว่าพระองค์สอนอะไรสอนเรื่องจิตว่าอย่างไง เห็นไหมความสำคัญของจิต มันจะติดตามเราไปตลอดทุกภพทุกชาติเลยเราเกิดมาทุกคนเนี่ยสามสิบเอ็ดภูมิเนี่ยมีจิตทั้งนั้น ไม่ว่าจะเกิดเป็นสัตว์สัตว์ก็มีจิตมนุษย์เทวดาพรหมมีจิตทั้งนั้นเลย งั้นจำเป็นไหมเราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะเกิดความว่าทำไมตลอดว่าเอ๊ะทำไมทำไม แล้วพอเราศึกษาศึกศึกษาศึกษามาเรื่อยๆเราจะรู้อ๋อพระองค์บอกว่าอย่างนี้เองที่มันแตกต่างกันมันมาจากอดีต แล้วจะทำยังไงให้ข้างหน้ามันดีก็ต้องทำปัจจุบันให้มันดี จะสอนรายละเอียดว่าไอ้ทำยังไงถึงจะไม่บาปทำยังไงถึงจะเป็นบุญ อย่างเราเกิดมาเนี่ยไม่มีใครรู้ไม่มีไม่มีความรู้ทางศาสนาเลยทุกคนเกิดมาในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ย ไม่มีไม่ค่อยมีใครได้สนใจคำสอน คำสอนของพระพุทธเจ้าเท่าไหร่เลยเสียดายมากที่ว่าเกิดมาแล้วเนี่ยยังมีคำสอนมีพระไตรปิฎกอยู่เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของมนุษย์เลยที่ว่าเป็นวิชาการที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้เกิดเป็นคนอีก เหนือเหนือยิ่งกว่าความรู้ต่างๆในโลกเนี่ยเพราะว่าความรู้ต่างๆในโลกเนี่ยมันก็อยู่แค่ อยู่ในโลกนี้เองก็มันฐานก็มาจากอกุศลมีเรื่องของโลภะคนที่คิดวิชาการต่างๆขึ้นมาก็เพื่ออยากได้เงินประกอบอาชีพอยาก ร่ำรวยขึ้นเองก็คือสร้างขึ้นมาคิดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อมาสนองเจ้า โลภะต่างๆนั่นเองแต่ความสอนคำสอนพระองค์เนี่ย เกิดมาเพื่ออะไรเพื่อมาช่วยคนอย่างเดียวเลยช่วยให้คนเนี่ยไม่ต้องมาทุกข์ยากไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกช่วยให้คนพ้นทุกข์นั่นเองงั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะมารู้คำสอนพระองค์เพื่ออะไรเพื่อเอาความรู้เนี่ย มา สร้างให้เป็นคนอีกเป็นเทวดาเป็นพรหมเราจะได้พัฒนาจิตขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมมีคำว่าจิตแล้ว จิตเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากอยู่กับเราตลอดตั้งแต่เกิดจนตายตายไปแล้วจิตก็ไป ก็ตามไปเลยไปเรื่อยๆจิตนี่แปลว่าอะไรมั่งพระองค์ก็สอนว่าจิตเนี่ยมี คุณสมบัติอยู่ถึงหกอย่าง เมื่อจิตทำงานแล้วเนี่ยจะปรากฏอะไรบ้างก็อย่างที่บอกว่าจิตเนี่ยมีหกประการคือ วิจิตในการกระทำ คือทำอะไรสวยงามแปลก น่าพิศวงพิลึกกึกกือเห็นนะแต่ละคนบางคนเนี่ยคิดอะไรที่มันแปลกๆได้ เขียนรูปนะอย่างจิตรกรเนี่ยเขียนรูปอะไรโอ้สวยงามเพลิดพริ้งมากบางคนก็สิเขียนรูปได้น่ากลัวหวาดกลัวน่าสะพรึงกลัว เขียนรูปได้บางคนเขียนรูปพระรูปเกี่ยวกับศาสนาได้เขียนแล้วมันมันลึกซึ้งเนี่ยเนี่ยว่าจิตเนี่ยเห็นไหมวิจิตรมากเป็นการกระทำต่างๆเนี่ยเกิดจากจิตนั่นเอง จิตเราเนี่ยมันมีรูปแบบที่ต่างกันมากบางคนก็คิดจรวด คิดยานอวกาศคิดเครื่องบินคิดคอมพิวเตอร์ คิด iPad ต่างๆพวกเทคโนโลยีต่างๆได้ ซึ่งปกติเอ๊ะทำไมเขาคิดได้ยังไงเราก็สงสัยใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยที่คิดได้ยังไงเนี่ยแปลว่ามันวิจิตรในการกระทำจริงมีรูปแบบมีคุณสมบัติของแต่ละจิตเนี่ยต่างกันมาก อย่างที่สองคือวิจิตรด้วยตัวเอง คือจิตทำงานกับเจตสิกปุ๊บ มีจิตเจตสิกแล้วเนี่ยโยมต้องเข้าใจว่าจิตเจตสิกนี้จะคู่กันตลอด ที่บอกว่าเราต้องรู้เรื่องเหตุเรื่องส่วนประกอบของ หลักธรรมะของพระองค์เลยจะมีจิตเจตสิกรูปเนี่ยจะอยู่ด้วยกันสามอย่างเนี่ยโยมท่องให้ขึ้นจิตเลยว่าทุกคนต้องมีจิตเจตสิกรูปเพราะจิตเจตสิกทำงานกับรูปปุ๊บ ก็ไปเก็บไว้ในจิต จากนั้นก็สามารถจินตนาการออกมาในรูปแบบต่างๆได้ คือมีทั้งคิดดีคิดไม่ดีคิดชั่วฟุ้งซ่าน ปรารถนาต้องการต่างๆเนี่ยจิตมันจะปรุงมันจะทำอยากได้จิตมีความจำดีความจำเป็นเลิศบางคนจำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย ความจำดีมากๆสามารถเรียนจบได้โดยรวดเร็วเป็นด็อกเตอร์มีปริญญาหลายใบเนี่ยเนี่ยจิตแต่ละคนเนี่ยสะสมมาไม่เหมือนกันเองคือมีความวิจิตรด้วยตัวเอง บางคนก็มีความจำไม่ค่อยดีเลอะเลือน บางคนมีจิตที่อยากจะสร้างกุศล อยากจะทำแต่บุญเนี่ยบางคนใส่บาตรทุกวันไม่ ไม่ท้อย่อท้อเลยเอ๊ะจิตกุศลที่สะสมมา จิตแต่ละคนเนี่ยมีวิจิตรด้วยตัวเองของแต่ละคนที่สร้างกันมา วิจิตรในการสะสมกรรมและกิเลส คือมีทั้งจิตที่สร้างกรรมดี สร้างกรรมชั่ว อย่างง่ายๆคือโกรธน้อยใจ เชื่ออะไรผิดๆปฏิบัติอะไรผิดๆอย่างยุคปัจจุบันก็มีดูดวงดูฤกษ์ ดูยามต่างๆเนี่ยพระองค์ไม่ได้สอนเลยว่าไอ้พวกนี้มันมันเป็นก็เรียกว่าเดรัจฉานวิชา ยังไม่ต้องไปดูเรื่องไม่ต้องไปแก้กรรมเลยว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอดีตของเรา มันสำเร็จรูปมาแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็เรียกว่าเป็นวิบากที่สำเร็จมาแล้ว แก้ไขไม่ได้ก็ที่เราทำมาทั้งนั้นแหละแล้วเราก็มาใช้ใช้ในปัจจุบันเนี่ย นี่ถึงว่าว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยว่าจิตจริงๆมันสะสมกรรมมาแต่อดีตชาตินั่นเอง มีทั้งเรียนต่างๆเรียนกฎหมายเรียนการ วิชาต่างๆน่าแปลกที่คนเนี่ยนะไม่ค่อยชอบเก็บอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่ทำไว้ไม่ไม่น่าจะเก็บก็เก็บ อย่างสิ่งไม่ดีต่างๆเช่นโกรธเนี่ย เราจะโกรธได้เป็นนานๆปีเลยไม่เคยลืมเลยอย่างเจอหน้าคนนี้โกรธนะจำมันได้เลยโกรธต้อง ไม่เคยไม่เคยลืมเลยจำหน้าและจำได้เลยว่า ถ้ามีโอกาสบางคนโกรธมากมีโอกาสจะแก้แค้นสิบปีก็ไม่ลืมเจอหน้าเหม็นหน้าตลอดเนี่ยว่ามันวิจิตรมากในการสะสมกิเลส ข้อที่สี่คือวิจิตในการรักษา รักษาวิบากกรรมกิเลสที่ได้สะสมมาไม่สูญหาย เช่นโทสะเนี่ยไม่สอนมันก็ขึ้นมาใช่ไหมเราเกิดมาเนี่ยมันมีขึ้นมาเลยเจ้าความโกรธเจ้านิสัยต่างๆมันมาจากอดีตนั่นเองคือเก็บมาจากอดีตชาติเลย นี่ก็ว่าสะสมมา วิจิตในการรักษาคือรักษามาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ไม่รู้กี่ภพชาติที่เราสร้างมาเนี่ย มันจะติดตามเรามาคือเนี่ยวิจิตมากจิตเนี่ยจะมีความวิจิตขึ้นในเก็บรักษาไม่สูญหายเลยเก็บมาดีชาติแม้จะผ่านไปเนิ่นนานขนาดไหนเนี่ยไม่เสื่อมคลาย อพอได้เวลาปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลทันทีส่งผลกรรมมาทันทีเลยที่บอกว่าเนี่ยคือวิบากกรรมเนี่ยก็จะสะสมมาในจิตเราจะส่งผลเมื่อถึงเวลาเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ข้อที่ห้าคือวิจิตในการสั่งสมสันดานของตัวเอง ดี คือชอบแต่ทำแต่ทำดีเนี่ยทำยากมากสังเกตอะคนเราจิตคนเราจะไปทางต่ำ คือสะสมสันดานตัวเองคือทำทำแต่ความชั่วเนี่ยทำง่ายมากไอ้เจ้าอกุศลต่างๆเนี่ยทำง่ายแต่ทำดีเนี่ยไม่ค่อยทำสังเกตเราจะคิดหรือจะนึกอะไรที่มันมันเลวร้ายตลอดเลย คือทำอยู่เสมอเนี่ยทำเรื่อยๆเนี่ยจนเป็นก็เรียกว่าเป็น โทษนะสันดานหรือเป็นนิสัยเนี่ยเนี่ยทำเนืองนิดเลยติดฝังเป็นนิสัยเลย ชอบทำอะไรก็ทำอยู่นั่นน่ะเนี่ยคือวิจิตในการสั่งสม สันดานของตัวเองนั่นเอง ข้อที่หกข้อสุดท้ายคือวิจิตด้วยอารมณ์ต่างๆจิตนี่จะรับอารมณ์ได้ทุกชนิดเลยน่าพิศวงมาก ทั้งอารมณ์ดีอารมณ์เลวต่างๆเนี่ยรับหมด รับง่ายดายมากทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ รับได้ทั้งภายในภายนอก ส่วนดีๆเนี่ยจะอย่างที่บอกจะไม่ค่อยได้รับกันนะ จะรับแต่ส่วนที่ไม่ดีอย่างดีๆเรื่องคำสอนพุทธองค์เรื่องธรรมะนี่ว่าโอ้ยาก มันมันไกลตัวนะมันเป็นเรื่องของพระมั้งเป็นเรื่องของคนแก่เนี่ยจิตมันจะไปทางนั้นตลอดจะรับแต่สิ่งที่ไม่น่าสนใจ นอกนั้นพระองค์จะบอกว่าจิตเนี่ยมีคุณสมบัติตั้งสิบอย่าง มีอะไรบ้าง โยมก็ต้องฟังเป็นประดันกระดับความรู้นะเพราะว่า เรื่องของจิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากพระองค์มาตรัสรู้เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อจะบอกว่าเราเนี่ยมีจิตกันแต่เราไม่รู้จักจิตกันเลยเกิดมาเนี่ยเราก็นึกว่าจิตเป็นเรื่องใจเป็นเรื่องภายในจริงๆเนี่ยพระองค์มาเผยภายในเห็นนั่นเองว่า จิต จิตเป็นภาษาไทยคนที่รู้เรื่องจิตว่าเป็นเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าลักษณะของจิตเป็นอะไร จิตนี่ไม่ใช่ใจนะ ถ้าถ้าบอกว่าใจเนี่ย ก็คือเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของอวัยวะนั่นเองแต่จิตจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนไม่มีใครรู้ ถ้าใครพูดว่าใจบ้าง